ฟักทองมันๆกินทีไรก็ไม่เคยเบื่อพี่น้องมาจ้า วันนี้ป้า kwang จะมาทำขนมสูตรคนต่างแดนอีกแล้ว ฟักทองทอดจ้ะ ขนมฟักทองทอด มาเลยครึ่งลูกเลยค่ะ ทำเยอะๆหน่อยอร่อย ทำความสะอาดฟักทองแล้วก็หั่นบางๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราต้องไปทำการนึ่งก่อนค่ะพี่น้อง ให้ฟักทองของเราสุกเรียบร้อย หั่นบางแบบนี้เราจะได้นึ่งไม่นานนะคะป้า kwang ก็จะนึ่งน้ำร้อนประมาณ ยี่สิบ นาที มาจิ้มจิ้มดูสุกเรียบร้อยเราก็ปล่อยให้ฟักทองเย็นค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ส้อมเลย บี้บี้บี้ให้ฟักทองเขาแตกแหลกละเอียดเลยค่ะ แบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า สูตรทำขนมต่างแดนง่ายๆสไตล์ของป้า kwang ใครชอบก็ทำตามเลยเด้อค่ะเด้อ มาตอกไข่หนึ่งลูกใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ป้า kwang ไม่เน้นหวานค่ะ ใครชอบหวานก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไปเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่เกลือลงไปสักนิดนึงจะได้มีรสชาติเค็มปะแล่มปะแล่ม แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือว่าแป้งทำขนมปังใส่หนึ่งช้อนตวงเด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วก็ใส่นมจืดลงไปค่ะ ฟักทองนี่ใส่มากใส่น้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ทำการผสมให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ใช้ถุงมือจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเละเนาะค่ะเนาะ ต้องขยำเอาแบบนี้ คนๆให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเด้อค่ะเด้อ ใช้ระยะเวลาสักหน่อยประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีจ้า ขนมฟักทองเนี่ยอร่อยมาก สูตรนี้สูตรเด็ดเลยค่ะ ใครอยากลองทำกินก็ทำตามได้เลย ถ้ามีงาใส่งาลงไปก็ได้นะคะ ป้า kwang อยู่ต่างแดนหางายากมาก ก็ได้ที่มีเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ สูตรการทำอาหารง่ายๆของป้า kwang เอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ ขยำไปขยำมาจะได้ความเหลวประมาณนี้นะคะ ถึงจะโอเค พอเหลวได้ที่ประมาณนี้เราก็เอาถุงพลาสติกใสสะอาดถุงใหม่นะคะ เอามาใส่เลย เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆค่ะ ใครมีถุงใส่หยอดขนมเค้กก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย โอ้โห สีสันสวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่ต้องขอดถ้วยกันเลยทีเดียว พอได้แบบนี้เราก็เอาถุงให้เขาค่อนข้างไปทางมุมนะคะ มันจะมีมุมอยู่ค่ะ ทำแบบนี้เลย เขย่าเขย่าให้เขาเป็นมุมแหลมๆนะคะ แล้วก็ทำการเอายางมัดก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทำการหยอดหรือว่าทอดกันเลย เสร็จแล้วตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปไม่ต้องใส่เยอะเด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วก็ตัดเหลี่ยมของถุงนะคะ ให้เป็นรูเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆหยอดเบาๆมือ ทำแบบละเมียดละไม ป้ากวางนี่มีความละเมียดละไมอยู่เด้อค่ะเด้อ เห็นป้ากวางอย่างนี้ก็ได้เนาะ นี่ค่ะหยอดให้เขาเป็นคดๆแบบนี้ จะเอาอันใหญ่อันเล็กก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะเนาะ จะสังเกตว่าน้ำมันของเราจะค่อนข้างที่จะอ่อนๆค่ะ เราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรงน้ำมันกระเด็นแล้วมันก็จะไหม้ไวค่ะ หยอดลงไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ เพลินๆไปค่ะ ทำขนมไม่ต้องรีบร้อน ทำโดยใจเย็นๆ มันจะได้อร่อยๆ หยอดลงไปให้เต็มกระทะให้เต็มพื้นที่เลยเด้อแกเด้อ ขยับจักนิดจักหน่อยแต่เขาไม่มีติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆเด้อแกเอ้ย ขนาดยังไม่ทันสุกก็ยังน้ำลายไหลแผลบๆๆแล้วเนาะ อยากกินคัก นี่ค่ะ พอได้เหลืองแบบนี้แล้วเราก็มาพลิกซ้ายพลิกขวาเนาะค่ะเนาะ จะเอาเหลืองขนาดไหนก็แล้วแต่ความชอบเด้อจ้า
โอ้ นี่ สวยงาม หืม หอมฟักทองจ้า อืม อือหือ กรอบนอกนุ่มใน หวานหอมพี่น้อง ไม่อมน้ำมันจ้ะ มันฟักทองแล้วก็หวานปลาแล่มปลาแล่มเค็มนิดๆ อร่อยจริงๆ อืม นี่ สุดยอด